การที่พระพรจากครูบาอาจารย์ ปรารภ วิธีวนุกล่าวธรรมนาการทำบุญ ของเราชาวพุทธก็ปรารภบุญแล้วปรารภบาป แล้วก็ปรารภการปล่อยวาง เป็นแนวทางของเราชาวพุทธที่จะทำเป็นปัจจุบันธรรม อดีตที่ผ่านมา ดีชั่วแล้วก็ประสบของเราทุกท่านทุกคนก็แก้ไขไม่ได้ อนาคตข้างหน้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าเดือนหน้าชาติหน้าก็ ยังไม่ได้ทำความดีหรือความชั่วอะไร ก็อาศัยคุณงามความดีปัจจุบันธรรมที่เราบอกว่าเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต เมื่อคืนนี้ได้ไปทำบุญที่ ดอยแม่ปัง <coughs> ปรารภหลวงพ่อค่ายวัด พ่อมรณภาพของหลวงปู่แหวน แต่ก็ทำพร้อมๆกันหลายๆองค์อย่างที่เป็น เดชเจ้าวาดหลวงปู่หนู แล้วก็หลวงปู่แหวน ที่เป็นเป็นพระเถระที่ทำอยู่นั้นมานานแล้วก็พระเถระที่ประจำพรรษากับหลวงปู่ก็มารวมกัน หลวงพ่อเราหลวงพ่อประสิทธิ์มันก็ไปเคยอยู่ที่ดอยแม่ปัง จากดอยแม่ปังนั้นขึ้นไปอยู่ เมี่ยงแม่สาย เวลามีงานหลวงปู่ก็ลงมาทุกปีทุกปีเดินลงมา ลงเดินลงมาที่ดอยแม่ปัง นี่พระเณรก็มารวมกันปรารภการทำบุญนี่แหละ อย่างมูลนิธิก็หลวงปู่แหวน ที่ได้ทำท่านได้สร้างเอาไว้ก็ตึกตุกสุกินโน ส่วนหลวงปู่หนูก็ สุกิตโตตึกสงฆ์ ท่านบริจาคสร้างตึกสงฆ์ที่ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยมหาราช นั่นก็ไปสองที่ นั่นปัจจัยที่หลวงปู่ได้จากบารมีของหลวงปู่หนูหลวงหลวงปู่แหวนมาก็ได้ท่านสร้างไว้อย่างนั้นสร้างโรงพยาบาลสองที่ที่ ยะโสธร ของบ้านของหลวงปู่หนูแล้วก็ที่ เชียงใหม่ก็ตึกสุกินโนแล้วก็ตึกสงฆ์ แล้วก็ฝากเงินเป็นมูลนิธิเดี๋ยวให้สงฆ์ใช้เมื่อคืนนี้มูลนิธิหลวงปู่แหวนก็ได้บริจาค เงิน ช่วยอาพาธของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่ไปพักที่ตึกอาพาธสงฆ์นั่นแหละตึกสงฆ์ ทุนได้แสนหนึ่ง นี่คือที่ บารมีของครูบาอาจารย์ก็ ดึงญาติโยมที่เคยเคารพหลวงปู่เข้ามารวมกันได้รวบรวมปัจจัยก็ได้ช่วยสังคมช่วยทั้ง ภิกษุสามเณรช่วยการศึกษาอะไรต่างๆที่เราทำอย่างนี้ เรียกว่าสร้างบารมีสร้างบารมีเพื่อให้มันเต็มในดวงใจเรา การสร้างบารมีนี่ก็มีอยู่สิบข้อ ถ้าเราข้างต้นข้างกลางข้างสูงก็เป็นสามสิบข้อ บารมีสามสิบทัศที่เราได้ยินได้ฟังแล้วก็สวดด้วย ทานะบารมี ศีลบารมีเนคขมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เป็นขั้นๆไป เราก็ทำอย่างนี้ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็บำเพ็ญมาแบบนี้ สิ่งที่เราได้กระทำเนี่ยถ้าเรายินดีในการทำนะพอใจมีความเชื่อมั่น ในกฎของการกระทำจิตของเราจะเต็มได้ง่ายเรามีบาทหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทเราบริจาคไปเนี่ย เราตัดความอะไร ออกไปดวงจิตดวงใจเลยใจของเราจะเต็มได้ง่ายถ้าเราทานไปแล้วว่าทานอะไรหลวงพ่อทาน หลวงพ่อท่านโยมพูดว่าทานอะไรหรือทานทานแล้วยังอะไรในทานอยู่แล้วทานอะไร ทานไปแล้วก็คิดอยู่พระเอาไปแล้วทำอะไรนอทำบุญกุศลสันหรือเปล่านออะไรอย่างเงี้ยเราทานอะไร ทานที่ไม่อะไรก็คือตัดออกไปเลยแต่ว่าท่านไปแล้วมอบไป คณะสงฆ์หรือครูบาอาจารย์บุคคลที่เราเคารพให้ไปแล้วนี่เราเสียสละไปแล้วส่วนนั้นไป ข้าวปลาอาหารก็เหมือนกันที่เราเสียสละออกมาผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่มพระภิกษุสามเณร ในปัจจัยสี่นี้แหละเราทำมาแล้วเราตัดอะไรออกให้ใจมันเต็มขึ้นมา ถ้าเราใจเต็มขึ้นมาเราไม่อะไรมันจะเป็นของเราเต็มเปี่ยมเลย ร้อยบาทก็เต็มร้อยบาทนั่นแหละ เราทำก็ไม่ได้บอกว่าต่อหน้าหรือรับหลังเราทำเป็นนิจศีลทำเป็นประจำ คนโบราณเวลาไปทานอาหาร เข้าป่าหาเห็ดหา หน่อไม้หรืออะไรต่างๆไปตัดไม้ในป่าในเขาเวลาจะกินข้าวทานอาหารเขาก็จะแบ่ง ข้าวส่วนหนึ่ง ให้นกหนูปูเปียกบ้างบางคนก็บูชาพ่อปู่เจ้าที่บ้างแบ่งออกไปใส่ใบตองใส่ กระทงใส่อะไรเอาไว้ ก็กล่าวพุ่มพุ่มพุ่มมัมพวกนี้แหละก็กล่าวไว้อย่างนั้นแหละว่าให้มาอยู่ให้มากินอะไรพวกนี้อธิษฐาน ก็ทำอย่างนี้มาอานิสงส์เกิดขึ้นมีภิกษุสมัยพุทธกาล เขาจะทำอย่างนี้แหละให้มดให้ อะไรพวกนี้ไป แต่ท่านก็ไม่ได้ทานกับคนทานกับพระเท่าไหร่ เวลาไปป่าไปเขาก็ทำอย่างนี้บอกมาบวชในทางพุทธศาสนา เวลาบวชแล้วบารมีท่านไม่มี เวลาบิณฑบาตนี้ ก็ไม่ได้ข้าวเท่าไหร่ไปบิณฑบาตหมาแท่งทุกวันทุกวันก็อาเชื่อเพื่อนภิกษุช่วยกันอาจารย์เห็น เหตุอันนี้ก็เลย บางทีก็ให้ท่านอยู่หัวหน้าเอาเขาก็มองไม่เห็นนี่แค่อยู่กลางข้าวก็หมดอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ท้ายอยู่อะไรไม่ได้สักอย่างเลย เพราะทำบุญไว้น้อย ว่าจะทำบุญมาถึงถ้ามันก็หมดก่อนอาหารนึงหรือข้าวก็หมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วก็มองไม่เห็นเขาก็ข้ามใส่องค์ทัดไป เหมือนอะไรมีมาบังตาโยมเอาไว้ อันทีนี้อาจารย์ท่านมีตาทิพย์ท่านมองเห็น องค์นี้เคยทำบุญที่ไหนไว้นอถ้าพี่นายโอ้หมู่มดที่เคยท่านองค์นี้เคยทำเอาไว้ไปเกิดบ้านหมู่โน้นแล้วอะไรมาเกิดแล้วเป็นมนุษย์แล้ว ท่านก็ว่าเออที่อยู่ของเจ้าตรงโน้นนะไปเถอะอะไรอย่างนี้ท่านก็ไป ที่อาจารย์แนะนำไปถึงหมู่บ้านนั้น ชาวนั้นชาวบ้านนั้นไปหน้าท่านนั่นแหละคิดแล้วท่านเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ยโอ้พระฉันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่กับมนุษย์ที่เกิดจากจากมดมาพัฒนามาจากจากมดมาเป็นมนุษย์ไปอยู่หมู่บ้านนั้นก็อยู่สบาย พอได้ทำกับกลุ่มคนพวกนั้นเอาไว้ อันนี้อานิสงส์แค่ทำกับมดกับพวกนี้แหละอานิสงส์ขนาดนั้นที่เราทำกับ พ่อแม่ของเรากับครูบาอาจารย์ผู้มีศีลาจารวัตรหรืออะไรต่างๆนั่นก็เพิ่มขึ้นก็เต็มขึ้นเราเรียกว่าทานแล้วไม่ได้หวังนะที่ พระองค์นั้นอดีตเป็นคนยากจนทำนั้นก็ไม่ได้คิดหวังผลอะไรหรอกเพราะเขาก็มีจิตเมตตานั่นแหละสละว่าเอาแบ่งปันกันมีข้าวก็แบ่งให้มดให้อะไรไปอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นทานเป็นอะไรหรอก แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเราทำนี้เพื่ออะไรเพื่อเพื่อตัดความตนีทีเหนียวยิ่งเข้าใจเหตุและผลเราทำแล้วก็เพื่อป้องกันว่าเกิดชาติใดภพใดเราก็เกิดมาก็ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากความมั่นใจอันนี้เกิดขึ้นจากที่อานิสงส์ของทานมันมี มันมีมันถ้าเราเรียกว่าถ้าข้าวทัพพีหนึ่งจะเพิ่มเป็นจิตเกตทัพพีอะไรอย่างเงี้ยจะเพิ่มเป็นอย่างมันข้าวปลูกข้าวเมล็ดเดียวแต่ผลออกมาในรวงเดียวนั่นแหละมันก็ได้เยอะแยะเลยจากเมล็ดเดียวนั้นต้นต้นข้าวต้นหนึ่ง ก็เพิ่มเป็นอย่างนี้ นั่นเราก็ทำทานอย่างนี้ประจำประจำมา แต่ถ้าเราคิดถึงทานเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐานใจเราจะเต็มเราจะก็อิ่มขึ้นมาเรียกว่าใจไม่อดไม่ทุกข์ไม่ยาก อันนี้อานิสงส์ของทานมันเกิดขึ้นในปัจจุบันธรรมเราเสวยเรียกว่าใจเราได้เสวยสุข เราคิดถึงทานว่าเอ็มมันอิ่มมันเต็มขึ้นมา แม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์ท่านก็ไม่ได้ตักบาตรทุกวันเหมือนญาติโยมไม่ได้ใส่บาตรแต่ท่านก็สวดมนต์ไหว้พระเจริญเมตตาภาวนาแผ่เมตตาจิตทำไมจิตท่านเต็มล่ะ เพราะการให้นั่นเองการให้เมตตาจิตนั่นเองท่านก็ให้ไปให้ทุกคนมีความสุขเทพเทวามนุษย์ทั้งหลายมีความสุข ใจท่านก็อิ่มขึ้นมาเป็นอาหารทิพย์เหมือนกัน เนี่ยว่าเอากำลังลมหายใจเขาออกพุทโธวันนี้มันสงบก็ได้ความสุขเนี่ย ได้ความสุขจากสมาธิได้ความสุขจากการรักษาศีลก็คือคิดถึงศีลตัวเองก็บริสุทธิ์ ไม่ว่าศีลห้าศีลแปดที่เราสมาทานจะได้กี่ข้อเราก็มั่นใจในข้อนั้นๆพอคิดถึงศีลที่เรารักษาได้ใจมันก็มีปีติมีความสุขเป็นเออวันนี้ข้าพเจ้า ตั้งแต่เช้าถึงค่ำไม่ได้ผิดศีลข้อใดเลยอะไรอย่างนี้ เรียกว่าจะศีลานุสติกรรมฐานก็เกิดความสุขขึ้น ในวันนั้นแหละ เราทำไปทุกวันทุกวันทุกวันสั่งสมไปทุกวันทุกเดือนทุกปีมันก็เป็นนิจศีลไป ยิ่งเต็มเนี่ยจิตยิ่งสงบ เพราะอำนาจของความดีเรามันข่มอำนาจของความชั่วไว้ความความชั่วที่ว่าเราเคยทำมาเราตัดกระแสไปเลยอดีตกรรมที่ไปอดีตมันก็ ได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างมันก็ตามมาเหมือนกันแต่ว่าความดีที่เรากระทำเนี่ยมันมากกว่าความชั่วมันไล่ไม่ทัน ท่านเปรียบเทียบมันหมาไล่เนื้อถ้าเนื้อนั้นมันมีพลังมากกว่าสุนัขอะไรอย่างเงี้ย หมาก็ไล่ไม่ทัน ก็เหมือนคนทำความดีเยอะๆนี่แหละถ้าไม่เป็นปิตุฆาตมาตุฆาตนะ ก็ไล่ไม่ทัน อย่างพระพระโมคคัลลานะพระท่านทำคล้ายๆปิตุฆาตเอาไว้แต่ระลึกได้แต่ถึงนั้นพ่อแม่ก็บอบช้ำเพราะทำของตัวเอง เลยถูกโจรทุบร่างกายจะแตกสลาย ด้วยอำนาจ ไอ้ที่ทำลายพ่อแม่เอาไว้อันนี้ถึงท่านเป็นพระอรหันต์แต่ว่ากรรมตรงนี้ก็ถึงเพราะมันเป็นลักษณะปิตุฆาตมาตุฆาต แต่ว่าถ้าเราทำกรรมกับ มนุษย์ที่ไม่ศีลไม่ธรรมหรือกับสัตว์กับอะไรต่างๆนี่กรรมดีที่เราระลึกได้เราไม่ทำชั่วอีกนี่มันก็ไล่ไม่ทัน เราเข้าพระนิพพานไปก่อนอะไรอย่างนี้เรียกว่าเป็นโหสิกรรมไปเลย แต่ถ้าเรายังท่องเที่ยวอยู่เนี่ยก็จะเจอกันบางทีก็ได้สุขบ้างทุกข์บ้างเราต้องรับกฎของกรรมตัวนี้ บางครั้งบางคราวอยู่เฉยๆนี่แหละใจมันทุกข์ขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ อะไรแล้วก็ค้นหาเหตุดูปัจจุบันธรรมเราทำผิดไหมตั้งแต่เช้าถึงค่ำไม่มีไม่มีอยู่ทำไมจะมีความทุกข์ขึ้นมาก็แสดงว่าผลกรรมทางใจมันมีอยู่ แต่ถ้าเราอยู่ๆแล้ววันสุขทั้งวันเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าญาติพี่น้องผู้ เราคือร่วมญาติกันมาเขาทำบุญให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่แหละ แต่ญาติพี่น้องก็คิดว่าเราไปเกิดสวรรค์บ้างเปิดตรงนี้บ้างเขาก็ทำบุญมา เราอยู่ๆก็คือความสุขโลกเลยหาสาเหตุไม่ได้มันมีเหตุนะก็ทำมาให้ เหมือนที่เคยปรารภให้โยมฟังว่าสมัยพายุเกเข้าทางภาคใต้อะไร คนที่เรือเรือมันคว่ำเรือมันแตกเขาก็ว่ายไปเรื่อยๆญาติพี่น้องคิดว่าตายแล้ว พอทำบุญส่งสวดมนต์สันเพลอ่ะ กำลังหิวน้ำอยู่หิวน้ำอยู่เพราะว่าน้ำทะเลเอาไม่ได้ วันนั้นไม่หิวทั้งวันเลยน้ำก็ไม่หิวข้าวก็ไม่หิวเอ๊ะทำไมมันผิดปกติแต่รอดตายไปเลยไปถามญาติพี่น้องสืบเวลากันมันมันก็ตามที่ญาติพี่น้องอุทิศให้ ช่วงที่เขาอุทิศบุญให้นะวันนั้นทั้งวันไม่หิว น้ำไม่หิวข้าว มันส่งมันส่งถึงนะในมนุษย์มนุษย์มันส่งถึงในจิตใจ แต่ได้จริงมันน่าจะหิวแต่ไม่หิวถ้าจิตใจมันไม่หิว อ่ามันไม่หิวอย่างนี้แหละนี่แหละอานิสงส์มันได้ในปัจจุบันที่ญาติพี่น้องแผ่ให้ถึงจะยังมีชีวิตอยู่โลกโลกนี้ไปแล้ว เหมือนเราให้พลังใจคนเจ็บป่วยนั่นแหละหมอก็ดีพยาบาลก็ดีญาติพี่น้องไปเยี่ยมเยียนหรือว่าเขาร้องเพลงให้ฟังอะไรได้พลังใจขึ้นมามันได้ทั้งนั้นพลังใจนี่ไง จิตของเราก็จะรับกระแสตรงนั้นได้อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็การทำความดีมันได้สุขอย่างนี้ พระบุญปุญญานิปโลกสมิง ภพหน้าเราก็มีความสุขต่อบุคคลทำความดีมีสุขสองโลกโลกนี้ก็มีความสุขโลกหน้าก็มีความสุข บุคคลผู้ไม่เชื่อโลกหน้า ไม่ระวังความมาชีวิตทำความชั่ว ปัจจุบันก็ทุกข์ด้วยโลกหน้าก็ทุกข์ด้วย ทุกข์ทั้งสองโลก อันนี้เป็นเป็นผู้ประมาทในชีวิตฉะนั้นเราเมื่อนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเราก็ทำดีเรื่อยๆถึงจะน้อยจะมากก็ทำไปเรื่อยๆอย่างภาวนานี่แหละไม่ต้องเสียเงินเสียทองดูลมหายใจเข้าออก มีสติก่อนทำเพื่อพี่ไปเรื่อยๆทำใจให้สบายๆกระทบอะไรก็หนึ่งสองสามก่อน คนโบราณว่าจะโกรธใครแสดงมาทางกายวาจาก็นับถึงถึงสิบก่อนอะไรอย่างนี้คือเราได้ตั้งสติก่อน ก็จะได้แก้ไขได้ง่ายถ้าเราทำด้วยความโมโหโกธาความหลงผิดเข้าใจผิด อะไรยังไม่ได้มีเหตุและกุศลก็ว่าไปก่อนอันนี้ไปก่อนมันก็ผิดพลาดได้ บางครั้งเราก็ขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องกัน ทุกข์ยากลำบากอีกเสียเงินเสียทองเสียหน้าที่ทำหากินอีกเยอะแยะไปที่จะเกิดขึ้นจาก การทำไม่ดีไม่งามที่ประสบกล่าวอันเราไม่มีศีลมีภาวนาที่กล่าวมาเราก็จะเข้าใจเหตุและผลของชีวิต ว่าชีวิตของเราไม่ยาวนักหรอกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีถ้าผู้อายุมากที่สุดส่วนมากอยู่ระดับเจ็ดสิบห้าแปดสิบนี่แหละ คือนั่นก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต อยู่อยู่ไปก็เหมือนมะม่วงมันสุกแล้วมันก็หล่นลงมาเองถูกลมพัดหรือธรรมดาธรรมชาติก็หล่นลงมาร่างกายเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อถึงเวลาต่างจากคนหนึ่งก็จะหล่นไปอย่างนั้นแต่ว่าดวงจิตดวงใจเป็นนามธรรม มันไม่ได้ตายตามร่างกายไปใช้ภาษาพิธรรมว่าจุติเคลื่อนออกไป เคลื่อนไปสู่ภพหน้า ภพหน้าคือเคลื่อนเคลื่อนไปภพไหนจะไปภพไหนในการภพรูปภพอรูปภพในภพทั้งสามจะไปภพไหนกามภพก็พวกมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินี่ในกามภพ พรหมโลกกามน้อยลงไปหน่อยแต่ด้วยอำนาจญาณข่มเอาไว้ อรูปภพก็คือผู้ <coughs> เห็นว่ารูปมีมีความทุกข์ก็อธิษฐานภาวนาพวกอากาศพวกอะไรก็อยู่แบบผมไม่มีรูปอะไรอย่างนี้ แต่พระนิพพานที่เขาเกิดไม่แก่ไม่ตายก็เป็นที่สูงสุดในทางพุทธศาสนาของเรา อันนั้นเป็นอมตะ ใจของเรามันหมดกิเลส คำว่าเกิดมันก็ไม่มีนะเหตุเหตุเกิดไม่มีเหมือนเทียนที่เรา จุดนี้แหละน้ำตาเทียนมีอยู่ไส้เทียนมีอยู่ไฟจุดอยู่มันก็ไหลอยู่สว่างอยู่งั้น พอเทียนหมด น้ำตาเทียนหมดไปเชื้อเทียนหมดไปแล้วทีนี้เราถามหาไฟไฟอยู่ไหนเนาะที่จริงไฟมันมีอยู่แต่ว่ามันเชื่อมันหมดไปแล้ว แต่ว่าจิตใจของพระครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุคุณธรรม เชื่อท่านไม่มีแล้วท่านจะไปเกิดที่ไหนมันก็ไม่มันก็ไม่ไปเกิดนะว่านี่เรียกว่าหมดเหตุเกิด ใจของเราก็เหมือนกันที่ว่าเราเคยโกรธบุคคลเอาไว้ผัวฆ่าไว้เราดับความโกรธนั้นด้วยอโหสิกรรม ความโกรธไม่มีในใจเราเลยทีนี้เราถามว่าความโกรธความโกรธมันหายไปไหนนะ หายไปตรงที่เราไม่ยึดหายไปโดยอัตโนมัติที่เราไม่ยึดนั่นความความโกรธมีอยู่แต่เราไม่ยึดความโกรธความโกรธก็ดับไป ราคะมีอยู่เราไม่ยึดราคะราคะก็ดับไปโมหะความหลงหลงร่างกายสังขารมีอยู่เราไม่ยึดมันก็ค่อยดับไป เราพยายามทำอย่างนี้เรียกว่าความเพียรความพยายาม ตอนแรกอาจจะมีเยอะแยะพอเราพยายามละไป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 มันก็น้อยลงน้อยลง น้อยลงสังเกตที่ไหนสังเกตที่ใจเรากระทบอารมณ์ได้ดีขึ้นนิ่งขึ้นมาก ไม่ไม่ไม่วู่วามโกรธง่าย ที่หลวงพ่อทศพูดว่าอยากเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่าย อย่าเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียรหลวงพ่อพุทธพจน์ที่วัดป่าท่านจะแต่งเอาไว้ให้เราได้ศึกษา อันเราท่านทั้งหลายได้มาเป็นคนความความเป็นดีถึงหลวงพ่อไม่อยู่โยมก็ตั้งใจมา ทำบุญพระเจ้าพระสงฆ์ให้ชีวิตที่สีพระเจ้าพระสงฆ์บำเพ็ญภาวนาได้พุทธศาสนาอยู่ด้วยอาหารสำหรับกับข้าวที่ปราศัยกับพระทายาติโยม บำเพ็ญได้ญาติโยม ที่ได้กระดาษคุณงามความดีเพื่อรักษาศาสนาช่วยกันพุทธบททั้งสี่ปฏิบัติดีประชอบทั้งพระทั้งโยมความสุขความเจริญก็จะเกิดขึ้นความสุขความเจริญความสุขคือ บุญที่เกิดจากคุณงามความดีตัวนี้เรียกว่าบุญ สามารถที่จะนำความดีอันนี้แผ่ไปหาผู้มีคุณของเราคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมิตรสหายตลอดศาสนาเจ้ากรรมนายเวรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ระเปเมตตาจิตไว้ให้เราเหล่านั้น เรารู้เราทราบอนุโมทนายินดีในกองการกุศลของเราท่านใดมีความทุกข์อาจโมทนาและจะพ้นจากทุกข์ไปได้ ท่านใดที่มีความสุขแล้วจะสุขยิ่งขึ้นไปตามเจตนาของเราผู้เป็นเจ้าของบุญทั้งจิตทั้งใจและพรพร้อมกัน